สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับ Alek Channel พากินพาเที่ยวค่ะ วันนี้เรามาชมดอกไม้ สีจะบอกว่าสีบานเย็นหรือว่าสีชมพู แล้วแต่สายตาที่มองนะคะ แต่มันสวยมากเลยนะคะ มันขึ้นในช่วงฤดูร้อน แต่ถ้าดูเผินๆน่ะมันเหมือนกับเป็นคล้ายๆกับดอกไม้ดอกตะแบกบ้านเราเนาะดอกตะแบกบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีม่วงเนาะของเกาหลีตอนนี้มันจะเป็นสีลักษณะแบบนี้ค่ะ นะคะเขาก็จะมีชื่อเรียกของเขา ดอกไม้ก็สวยท้องฟ้าก็แจ่มค่ะเหมือนกันเลยกับดอกตะแบกนะคะ เพียงแต่ว่ามันเป็นสีนี้ แต่บ้านเราเนี่ยสีเขาเรียกว่าดอกตะแบกมันจะออกเป็นสีม่วงๆเนาะแต่ที่แน่ๆคือดูที่ลำต้นมันนะคะ เหมือนกันเลย เนี่ย ลำต้นก็เหมือนกันกับต้นไอ้อะไรนะ ตะแบกบ้านเราค่ะ ใช่ไหมหรือว่าเราจินตนาการผิด นะ อันนี้ก็เป็นต้นเกากี้นะคะ แต่ว่าสีมันยังเขียวอยู่นะคะ มันเป็นต้นสด นะ เขาก็นิยมปลูกไว้หน้าบ้านเหมือนกัน ทั้งหน้าบ้านทั้งข้างทางเยอะมากเลยค่ะ นะแต่พอมันแดงแล้วเขาก็เขาเรียกว่าเก็บ เอา ระหว่างทางนี่มีอะไรให้น่าพิศวงจริงๆนะคะเนี่ย เขาเรียกว่าเดินเที่ยวชมได้เรื่อยๆ ระหว่างทางไปทำงาน นะลูกเกากี้มันดกมากเลยนะคะ ต้องรอมันสวยอีกทีหนึ่งประมาณเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเนี่ยค่ะ เพราะว่าใบมันร่วงหมดแล้วก็จะเหลือเม็ดแดงๆเต็มต้นเลยสวยไปอีกแบบนึง อันนี้ทางเดินไปทำงานนะคะ แล้วเขาก็จะมีรถให้เช่าด้วยนะคะ ก็คือเป็นรถไฟฟ้านั่นแหละ เนี่ย ใครจะเช่าก็หนึ่งพันวอน แล้วก็ไปจอดตรงไหนก็ได้นะคะ ที่เราไอ้นี่ไปก็จะมีในรัศมีของมัน ถ้าหมดรัศมีเขาก็จอดทิ้งไว้อย่างเงี้ย นะ หลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่นะเอากลับแล้วก็เรียกกลับได้ค่ะ อยู่เส้น สวยค่ะ ดอกบัว เมืองหนาวอ่ะนะคะ นานๆเราจะได้เจอที แล้วก็อยู่ระยะสั้นๆ พออากาศหนาวเขาก็จะเหี่ยว นะ สวยมากๆ เป็นสระบัวเลียบไปเรื่อยๆค่ะ เป็นทางยาว เป็นที่สวนสาธารณะด้วยนะคะ ด้านข้างเป็นคลองด้วย เห็นดอกบัวแบบนี้คิดถึงวัดโจค่ะ ป่านนี้วัดโจคงจะเขากระถางดอกบัวมาตั้งเต็มหน้าวัดแล้วค่ะ นะ เพราะว่าที่นั่นเขาแบบมีการโชว์ดอกไม้สีฤดูกาลด้วยนะคะ สวยมากๆเลย ระหว่างทางไปเรายังมีบัวให้ชมอีกนะคะ น่าอิจฉาขนาดไหน น่าอิจฉาขนาดไหนนะคะ ตั้งแต่เดินออกจากบ้านมาไปเรื่อยๆยังไม่เห็นยังไม่ถึงที่ทำงานเห็นไหมคะก็มีให้ของให้ชมเยอะแยะไปหมดเลย แม้กระทั่งว่าดอกบัว สดชื่นมากเลยนะคะ อากาศดีด้วยตอนเช้าๆไม่ได้ร้อนเท่าไหร่ นี่ค่ะได้แล้วเราก็จะมาถึงใกล้ๆที่ทำงานเราแล้วนะคะ ก็คือเรามาเจอ นี่ค่ะ นั่นก็คือต้นดอกไม้เป็นดอกชบาอันนี้สีขาวนะคะสีขาว แต่ว่าถ้าเป็นสีม่วงนี่ก็จะเป็นดอกไม้ประจำชาติเนาะ แต่คลิปก่อนหน้านี้เลยเคยไอ้นี่แหละนะคะช่วงนี้เป็นฤดูกาลของพวกเขานะออกดอกกันแบบเต็มแบบสวยมากเขาจะออกดอกฤดูกาลสุดท้ายนะคะก็คือหน้าร้อนนั่นเองหน้าร้อนของเกาหลีก็เดือนแปดเนาะเดือนนี้เป็นเดือนที่ร้อนที่สุดแต่เดือนสิงหาก็คือเดือนแปดนี่แหละ นี่ค่ะ ร้อนสุดๆอันนั้นด้านบนนั้นเป็นดอกไม้ประจำชาติเขานะ เป็นสีม่วง จริงๆหลายคนเขาอิจฉาเรามากเลยนะทางเดินมาทำงานของเราเนี่ยโอ้โหมีแหล่งให้ชมเยอะแยะเลยมีสนามกอล์ฟมีมินิกอล์ฟด้วยนะคะ แต่ช่วงนี้ก็คือกอล์ฟก็เขาเรียกว่าปิดก่อนนะคะมีระยะห่างสักนิดนึง เนื่องจากว่าสถานการณ์ก็เหมือนเหมือนกับประเทศอื่นๆนั่นแหละนะคะเกาหลีก็คือปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ ถึงออฟฟิศหน้าที่ทำงานพอดีเลยเดินจากบ้านมาถึงตรงนี้นะคะถ้าเดินจริงๆก็ประมาณสักยี่สิบห้านาที นะคะเราก็เดินเล่นมาเรื่อยๆออกกำลังกายมาเรื่อยๆ กว่าจะเข้าที่ทำงานก็เหงื่อตกพอดีค่ะ โอเคนะคะก็หวังว่าทุกท่านคงจะเพลิดเพลินบรรยากาศดีดีช่วงนี้อากาศสดชื่นนะคะถึงอาจจะร้อนอบอ้าวสักนิดนึง แต่ว่ามันไม่ค่อยจะมีควันมลพิษเท่าไหร่นะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะเพลิดเพลินไปกับเรานะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ